ทุกคนหนูขอระบายอย่างหนึ่งคือหนูติดศูนย์วิชาบัญชีใช่ไหม แล้วทุกคนรู้ไหมครูทำอะไร มันก็เป็นกรรมของคนติดศูนย์นั่นแหละ แต่แค่แบบอยากมาบ่นให้ฟัง คือครูเขาให้คัดในหนังสือ ลงคัดเนื้อหาในหนังสือลงกระดาษ A4 บทที่1ถึงบทที่4ห้ามสรุป ให้เขียนทุกตัวอักษร ทุกวรรณยุกต์ ทุกตัวอย่างทุกแบบฝึกหัด ทุกคนรู้ไหมกี่หน้า มันเยอะมากทุกคนมัน60แผ่นเลยทุกคนแล้วแบบ60แผ่นแล้วเนื้อหาตึงๆอ่ะ เนื้อหาแบบ เยอะสุดๆ60แผ่น ก็เลยช่วงนี้จะไม่ค่อยว่างเพราะว่าต้องปั่นให้เร็วที่สุด ใช่ค่ะ ก็แบบเมื่อคืนก็ปั่นถึงแบบเกือบตี 3เลย แล้วก็วันนี้ก็ยังดีที่มันมีคาบแบบ คาบชิวอะมีคาบชิวๆประมาณแบบ2คาบ ก็แบบก็นั่งทำงานเมื่อยมือก็สลับไปทำวิชาอื่นที่แบบอยู่ใน iPad แล้วก็พอหายเมื่อยมือก็นั่งมานั่งเขียนต่อทุกคนคือแบบช่วงนี้แบบ เรื่องเรียนคือสุดยอดมาก ก็เลยแบบว่าพยายามทำเกรดให้ดีด้วยเพราะว่าปีนี้แบบ เกรดค่อนข้างไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็เลยแบบพยายามแบบ อัพขึ้นอีกขึ้นอีก <laughs> ใช่ก็เลยอาจจะ ช่วงนี้จะโฟกัสเรียน มากกว่าหน่อย ยังมีแก้แบบนี้ด้วยเหรอ ใช่ค่ะ ก็ช่วงนี้แบบ คือช่วงนี้ยังง่วงเร็วมากทุกคน เมื่อคืนแบบประมาณแบบ 4 ทุ่มครึ่งก็ง่วงแหละ แต่คือต้องแบบต้องนั่งทำ แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มง่วงแล้ว ก็เลยรีบมาไลฟ์ก่อน ใช่ เรียนสายเดียวกันกับแชมพูหรือเปล่า ไม่ค่ะ ไม่ได้เรียนสายเดียวกันกับแชมพูสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้ขอให้ศูนย์หายไป สาธุค่ะ พักบ้างนะอย่าหักโหมมากได้เลย สู้ๆครับ ต้องยื่น port ใช่ไหม คือหนูไม่รู้ว่าการ drop ไปก่อน1ปี เรียกว่าซิ่วไหม แต่คือเหมือนแบบ เหมือนเขาบอกว่าถ้าแบบ drop ไปก่อน มันจะใช้เกรด6เทอม ก็เลยคิดว่าเทอมเนี้ยมันก็เทอม2ก็แบบควรทำเกรดให้ดี แล้วก็เทอมที่แล้วก็ติดศูนย์ด้วย ก็ต้องแก้ศูนย์ แล้วก็ทำให้เทอมนี้อย่าติดศูนย์อีก ไม่งั้นมันจะหนักอีก <laughs> ไม่จบสักที คือต้องแบบ ไปแก้กรรมของเทอมที่แล้ว แล้วก็ต้องพยายามทำตอนนี้ให้มันแบบโอเค แล้วคือเทอม2กิจกรรมมันเยอะทุกคนแล้วครูเขาก็เหมือนอัดงานภายในปีนี้แบบทุกอย่างรายงานโปรเจกต์ everything ทุกอย่างต้องเสร็จก่อนคริสต์มาสว่าปีหน้าจะเริ่มแบบเริ่มกีฬาสีเริ่มกิจกรรมเริ่มของแบบปัจฉิมม.6 ของม.6 ทุกอย่างเริ่มติวเริ่มทุกอย่างคือจะแบบไม่มีการบ้านไม่มีเรียนจะเป็นแบบเป็นติวเป็นกิจกรรมเยอะมากอะไรเงี้ยก็เลยแบบเหมือนครูเขาก็อัดงานให้แบบเสร็จก่อนคริสต์มาสแล้วประเด็นคืออะไร คือเราก็แบบ มีหลายงานอัดกันเหมือนกัน งานวงแบบก็อัดกันเหมือนกันก็ โอเค ไว้ นั่นแหละ <laughs> ไหวชิวค่ะ ไหวอยู่ <laughs>